สวัสดีครับผม รถเดิมๆบอกที่ไหนก็ออกได้นะครับผมรถแต่งไว้ใจผมนะครับสำหรับผมเอ็ดดี้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่ดี้นะจะพาไปรีวิวรถนะครับผมประมาณ 4-5 คันนะครับผมเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าแต่งอะไรกันยังไงกันมาบ้างนะครับผมกัดคันนี้คันแรกนะเดี๋ยวไปชมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับผมไปชมพร้อมกันครับ ขอแชร์อีกเพจหนึ่งนะ สวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับ เข้ามาแล้วพี่ดีฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะครับผม ว่ายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ดีขอแชร์อีกเพจหนึ่งนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม โอ้โหวันนี้ รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตช้าไปนิดนึงนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่ เลยครับมีคนเข้ามาชมบ้างยังครับผม
ล้าน2.5 ล้านแล้วฮะ
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยครับผม โอเคครับเข้ามาแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันได้นะครับเดี๋ยวพี่ดีพาไปชมว่าแต่งอะไรมาบ้างนะครับผม โอเคครับ กับคันนี้นะครับผม กับ4ประตู หล่อๆแบบนี้นะครับนี่ฮะสวัสดีครับพี่อ๋องครับผมสวัสดีครับคุณน้ำแดงครับผมสวัสดีครับ นี่ฮะ กับคันแรกครับกับคันแรกครับตัวนี้นะครับเป็น4ประตูตัว M นะครับเป็นตัวยกสูงนะแต่มาจัดทรงเป็นทรงยีราฟแคะนะครับเดี๋ยวพี่ดีพาชมนะครับผม นี่ฮะ ว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างครับเดี๋ยวอาทิตย์นี่ครับผม กับตัวนี้นะครับผมตัวแรกนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว M นะ กับตัวแรกตัวนี้นะครับผม ลงเป็นฝากระโปรงมอนซ่านะครับนี่นะครับผม นี่ฮะ ลงเป็นฝากระโปรงมอนซ่านะครับงานแท้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นี่เลยครับผม โอ้โหโหดแบบนี้นะครับโหดแบบนี้นะครับเข้ามาแล้วรูปสวยๆฝากกดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะครับ สำหรับ ตัว4ประตูไฮเลนเดอร์เห็นไหมครับผม ที่ว่าลงไว้ว่าคันนี้จัดเต็มมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวพี่ดีพาไปชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม พี่หลอดฝากตัดเครื่องทีเดี๋ยวพี่
อะไรนะ
ฝากตัดเครื่องหน่อยสตาร์ทเครื่อง ตัดได้เลยพี่ไม่มีปัญหาครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณชัดชัยนะครับสวัสดีครับ สำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะ จัดทรงนะครับผมจัดทรงนะสำหรับคันแรกคันนี้นะครับผม กับการจัดทรงโหลดหน้านะครับผมโหลดหน้านะ โหลดหน้า2นิ้วหลัง4นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยกลับแหนบลงมานะครับผม ของเราตัวนี้กลับแหนบลงมานะ นี่ฮะ เดี๋ยวพาไปชมฟังเสียงท่อก่อนเลยดีกว่าว่าคันนี้ใส่ท่อมาด้วยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่พี่เบิ้ลเครื่องนิดนึงพี่ นี่ครับผม นี่ครับสำหรับตัว M ตัวนี้นะครับผม โอ้โหตัวนี้นี่เดี๋ยวไม่เชื่อเป็นตัว M นะครับรถราคาล้านกว่าเรามาแต่งแบบนี้เลยนะครั ผม นี่ฮะ ตัวท่อนี่เราคืนกับคุณลูกค้านะครับตัวท่อคืนกับคุณลูกค้านะแล้วก็นี่ฮะไปชมด้านใน นี่ฮะ ชมด้านในกันเลยดีกว่า กับด้านในคันนี้นะครับผม Defi ทั้งหมด6ตัวนะครับ Defi 6ตัวนะและก็พร้อม ZD นะครับนี่ครับ คุมด้วยตัว ZD นะครับผมคุมด้วยตัว ZD นะอีกหนึ่งชุดนะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับนี่นี้ ลงวัดบูธมาด้วยนะครับผมตัวนี้ลงวัดบูธมาด้วยนะนี่เลยนะครับผม สำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับ เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับผมนี่ฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้ตัว M นะที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับผมเดี๋ยวพี่ที่พาชมนะครับ นี่ฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะนี่ฮะ นี่ฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โอเคนะครับผมโอเคนะเกียร์ออโต้นะ สำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะครับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากครับผม นี่เลยครับผมกับคันแรกนะครับกับคันแรกนะ4ประตู Highlander แบบนี้นะครับ4ประตู Highlander นะครับผม กับโหลดหน้า2นิ้วหลัง3นิ้วตัวนี้เราไม่ได้ดัดแหนบนะ เรา กลับแหนบจากข้างบนลงมาไว้ข้างล่างเลยนะครับผมสำหรับตัวแบบนี้นะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับตามสัญญานะพี่ดีว่าจะเอารูปมาลงแล้วก็จะไลฟ์สดนะครับผม อีกหนึ่งคันครับอีกหนึ่งคันนะครับผม นี่ครับ กับ4ประตูอีกหนึ่งคันนะครับรถของคุณวิโรจน์นะครับผมอยู่ปราจีนบุรีนะครับคันนี้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ กับสีขาวคันนี้ครับผม พร้อมที่จะโหลดอยู่แล้วนะครับผมเผอิญว่าฝนตกพอดีนะฮะเลยโหลดไม่ทันนะครับคันนี้โหลดไม่ทันนะครับจะใส่ TE 37นะฮะ ถ้าวันพรุ่งนี้ยังไงแล้วเดี๋ยวพี่เนี่ยจะมาไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Z นะครับตัวนี้เป็นตัว Z นะ Z Auto นะครับผมตัวนี้เป็น Z Auto เดี๋ยวกำลังจะโหลดเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมด้านในว่าแต่งอะไรมาบ้างเห็นไหมฮะ ตัวนี้ว่า Highlander นะ เดี๋ยวอุบไว้ก่อนว่าวันพรุ่งนี้คันนี้จะแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวดูข้างในกับพี่ดีนะครับผมนี่ฮะ ก็ไม่ใช่โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะครับสำหรับรถของคุณวิโรจน์นะครับผม นี่ฮะ นี่ครับผม อีกหนึ่งคันครับกับ4ประตูยกสูงตัว Z นะครับผมนี่ฮะโอ้โหจัดเต็มอีกหนึ่งคันจัดเต็มอีกหนึ่งคันนะครับ ถ้ารูปหล่อๆไงขอสติกเกอร์นิดนึงนะครับผมขอสติกเกอร์นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเวลาพี่ดีมาไลฟ์สดทีหลังเนี่ยมันจะได้ไม่ปิดกั้นการมองเห็นนะฮะสำหรับแบบนี้นะครับผมกับ4ประตูตัวนี้นะครับตัว Z นะตัวนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวพี่ดีพาดูนะ นี่ฮะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ เกียร์ออโต้อยากซิ่งเหมือนกันนะครับผมเกียร์ออโต้อยากซิ่งได้นะเกียร์ออโต้อยากซิ่งได้นะครับ นี่เลยครับผมกับเกียร์ออโต้4ประตู วันนี้โหลดไม่ทันนะครับวันนี้โหลดไม่ทันจริงๆนะครับผมเพราะว่าฟ้าฝนตกมาเมื่อสักครู่นะครับ ช่างก็เลยบอกว่าพี่ไม่ทันแล้วพี่ไม่เป็นไรครับวันพรุ่งนี้มาโหลดกันใหม่สำหรับคันนี้นะฮะ นี่ครับคันนี้ก็ยัดมาอีกหนึ่งอย่างนี่ครับผม นี่ครับผมใส่ท่อด้วยนะครับผมนี่ฮะ กับ4ประตูยกสูงนะครับ นี่ครับนี่ครับ ตัวนี้เป็น4ประตูยกสูงเกรด Z นะครับผม จัดยีราฟอีกหนึ่งคันนะฮะถ้าวันพรุ่งนี้ลูกค้า เข้ามาแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะอาจจะไลฟ์สดให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแบบนี้นะครับเป็น4ประตูเกรด Z นะครับผมกับพี่ดีนะฮะหล่อๆแบบนี้ ไม่ยากนะครับผมออกรถกับพี่ดีไม่ยากครับอยู่ที่ไหนก็ออกได้อย่างวันนี้พี่วิโรจน์อยู่ปราจีนนะครับผมลูกค้าแนะนำมาบอกว่าที่นี่แต่งรถสวยนะครับก็จัดให้อีกหนึ่งลำนะครับผมกับ4ประตูเกรด Z แบบนี้นะครับผม เดี๋ยวพี่ดีพาไปชมดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ตอนนี้นะครับ อีก3คันนะครับผมอีก3คันที่โปรโมชั่นดีๆนะนี่ฮะ เราอยู่ที่โชว์รูมนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับผมยังไม่จบแค่นี้นะฮะ สำหรับพี่ดีครับผมเดี๋ยวพาไปชมอีก1คัน อีก4คันดีกว่าตรงนี้อยู่อีก4คันนะครับผม นี่เราอยู่ที่โชว์รูมครับตลาดไทยของเรานี่เองครับผม ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับก็เริ่มเย็นแล้วนะ อีก2คันแบบนี้นะครับนี่เลยครับผมอีก2คันแบบนี้นะ นี่อีก2คันแบบนี้นะครับ กับ4ประตูนะครับผม4ประตูตัวนี้4ประตู LDA นะครับผม กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นนะครับผม 59,900 บาทเท่านั้นแต่4ประตูยกสูงเมื่อกี้นะครับผมอยู่ที่ 69,900 บาทนะครับผมนี่ฮะดูงาน นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นงานไดแท้นะครับนี่ฮะ ตัวนี้งานไดแท้เป็นงานของกิจเรซซิ่งนะครับนี่ฮะ แล้วก็ท่อปลายไดนะครับผมโอ้โหดูงาน เป็นงานสายฟ้านะครับค้ำสายฟ้านะครับแบบนี้นะครับ กับ4ประตู LDA นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพี่ที่พาไปชมด้านในนะครับผมว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับ พี่อาจจะคับแคบไปสักนิดนึงนะครับ โห พี่อาจจะคับแคบไปสักนิดนึงนะครับผมแบบนี้นะ นี่ฮะ สัญญาณน่าจะหลุดนะครับผม สัญญาณน่าจะหลุดนะครับเดี๋ยวพี่ที่พาชมนะนี่ฮะ นี่ครับผมสำหรับตัว Z ตัวนี้นะครับผม ตัว LDA ตัวนี้นะครับตัว LDA ตัวนี้นะเห็นไหมฮะ มีดิฟฟี่ มีวัดบูธมาให้แล้วนะครับสำหรับ4ประตู LDA แบบนี้นะครับกับโปรโมชั่นดาว 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่ฮะ โอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่ดีจะพาไปชมอีกหนึ่งคันนะครับ นี่ฮะ กับตัวนี้นะครับผม เป็นตัว S นะครับตัวนี้เป็นตัว S นะกับโปรโมชั่นดาว 39,900 บาทเท่านั้นนะครับนี่ฮะตัว S นะครับกับ TE 37นะครับกับ TE 37นะ นี่ฮะลูกค้าคนนี้เน้นใช้งานนะครับผมกับลงยาง 25 50 18นะครับตัวนี้นะฮะลงยาง 25 50 18นะครับผม ตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเลยเน้นใช้งานจริงๆนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับผมตัวนี้เนี่ยใส่กันชนท้ายมาแล้วนะแต่ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ใส่กันชนท้ายนะครับตัวนี้ไม่ได้ใส่กันชนท้ายนะ นี่ครับ4ประตู LDA สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ดูงานเขาเนี่ยเป็นงานค้ำเขาเรียกค้ำสายฟ้านะดูดิ นี่ฮะ เป็นงานของกิจลิสซิ่งนะครับแล้วก็พร้อมท่อหนึ่งใบเดี๋ยวพี่ดีพาสตาร์ทเสียงดีกว่าว่าเสียงเพราะมากประมาณไหนนะครับผม เดี๋ยวพี่ดี ดูนะว่ามีกุญแจอยู่หรือเปล่านะครับผม นี่ครับกุญแจอยู่พอดีนะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราไปชมสดๆไลฟ์สดกันแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะ นี่ครับ นี่เลยครับกับ4ประตู LDA แบบนี้นะครับผมกับดาวเริ่มต้น 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผมกับ4ประตู LDA นะครับนี่ฮะ โอ้ย สวยๆแบบนี้เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็นี่ฮะเดี๋ยวผมพาไปชมนะ อีกหนึ่งคันนะครับอีกหนึ่งคันนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะครับผม เรามาพบกันอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับกับเจ้าตัวนี้ครับผม กระบะแคป LDA นะครับผมนี่ครับ เพิ่งเสร็จกันเมื่อกี้นะครับสำหรับตัว LDA ตัวนี้นะครับผมโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 39,900 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่เลย ได้แบบนี้ไปเลยนะครับนี่ฮะ ล้อ1ชุดนะครับผม อย่างนี้นะฮะ CE 28พร้อมโหลดนะครับผมสามารถเลือกลายได้นะครับ แล้วก็นี่ฮะ นี่ครับ CE 28นะครับผม แล้วก็ข้างหลังตัวนี้นะครับ ใส่ค้ำหลบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ สำหรับ ตัว LDA นะครับผมดูไฟท้ายหล่อๆแบบนี้แล้วก็ข้างในนะครับผมพี่ที่พาชมนะฮะ นี่ครับ ดิฟฟี่6ตัวนะครับแล้วก็วัดบูธอีก1ตัวนะครับผม หล่อๆแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของได้ไม่ยากนะครับผมนี่ฮะพี่ดีพาชมนะ นี่ฮะ วัดบูธนะครับผมแล้วก็ นี่ครับวัดบูธแล้วก็ดิฟฟี่นะครับ นี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับผม กับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้น 39,900 บาทเท่านั้นนะครับ